มันไม่พอ มันไม่พอ ไม่ได้ร้องมันไม่พอ
มีน้องพนักงานซับคนหนึ่งค่ะ คือเหมือนว่าน้องเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้โบนัสอยู่คนเดียวในแผนกเขาได้กันทุกคนเลยน้องเนี่ยไม่ได้อยู่คนเดียว ทีนี้ค่ะ เพื่อนร่วมงานก็เห็นใจนะคะ ก็แบบโอ้ไม่รู้จะช่วยยังไง ทีนี้ตัดสินใจระดมเงินเลยค่ะ ช่วยกันจนแบบโอ้โห เป็นใครก็ซึ้งนะคะ แต่พอรู้สาเหตุก็เข้าใจค่ะว่าอ๋อเข้าใจแล้วว่าทำไมน้องเนี่ยถึงไม่ได้โบนัสอยู่คนเดียวค่ะ คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ในต้องบอกว่าในช่วงสิ้นปีหรือว่าปีใหม่เนี่ยก็คือแน่นอนว่าหลายๆคนนะคะก็อาจจะได้มาบ้างแหละโบนัสตอนนี้อาจจะใกล้หมดแล้วแหละบางคนเนี่ยก็มีความคาดหวังไงลึกๆบริษัทเนี่ยจะจ่ายค่าคอมมิชชั่นหรือมีการลุ้นโบนัสกันแบบเอ๊ะปีนี้ฉันจะได้กี่เดือนนะคูณ6คูณ7คูณ8อะไรแบบเนี้ยแต่ว่าในส่วนของเงื่อนไขแต่ละบริษัทเนี่ยก็ต้องยอมรับนะคะว่าเงื่อนไขการรับโบนัสหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะแตกต่างกันออกไปบางบริษัทเนี่ยต้องทำงานให้ครบ1ปีก่อนแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นแหละค่ะก็คือต้องทำงานให้ครบปีก่อนถึงจะได้โบนัสนะคะดังนั้นการเข้าทำงานปีแรกเนี่ยก็แน่นอนว่าส่วนใหญ่ที่เป็นบริษัทเอกชนจะไม่ได้เงินเดือนหรือว่าไม่ได้เงินโบนัสเนาะเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะคือเหมือนว่าผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งค่ะได้มีการลงคลิปเรื่องราวน่ารักน่ารักในบริษัท FTS ค่ะเพราะว่ามีน้องพนักงานคนหนึ่งในแผนกค่ะคือทุกคนเขาก็ได้รับโบนัสกันหมดแหละแต่ว่ามีน้องพนักงานซับคนนี้คนเดียวที่ไม่ได้รับเพราะน้องเนี่ยเพิ่งทำงานมาแค่3เดือน ทีนี้ค่ะทำงานมา3เดือนเนี่ยก็ยังไม่ครบปีนะคะก็เลยอาจจะไม่ได้มีสิทธิ์รับโบนัสเหมือนพี่ๆคนอื่นๆดังนั้นค่ะหัวหน้างานเขาก็กลัวแบบน้องๆจะน้อยใจนะคะก็เลยพี่ๆทุกคนในทีมอ่ะไหนๆก็ไหนๆละในเมื่อแบบน้องมันก็จะรู้สึกเอ้ยคนนั้นก็ได้คนนี้ก็ได้กลัวน้องจะน้อยใจรวบรวมเงินก้อนหนึ่งคุณผู้ชมรวมเงินทั้งแผนกมาก้อนหนึ่งเอามามอบให้น้องเป็นกำลังใจค่ะแล้วก็บอกว่าปีหน้าก็ได้โบนัสเหมือนพี่แล้วทีนี้แหละค่ะพอเห็นคลิปนะทำให้บรรยากาศในคลิปเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าใครเห็นก็พากันซึ้งอ่ะแบบจริงๆอ่ะคือเขาจะไม่ให้ก็ได้แต่เขารู้สึกว่ามันก็เอื้อเฟื้อกันนะเนาะมันก็น่ารักในแบบซึ้งในความมีน้ำใจที่พี่ๆเห็นใจแล้วก็ไม่ละเลยไม่หลงลืมน้องนะคะหลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ยแน่นอนว่าชาวเน็ตเข้ามาชื่นชมเพื่อนร่วมงานที่รู้สึกว่าเหมือนใจเขาใจเราอ่ะถ้าเป็นเรานี่ก็คงแบบห่อเหี่ยวเหมือนกันเนาะใส่ใจน้องมากๆเลยทั้งๆที่มันเป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะไม่จำเป็นจะต้องรวบรวมให้ก็ได้อย่างที่บอกเลยค่ะส่วนเจ้าของคลิปเนี่ยก็มีการยืนยันนะคะว่าทำงานที่นี่มา15ปีละหัวหน้างานน่ารักมากจริงๆแถมน้องคนในคลิปเนี่ยก็ยังดวงดีกว่าที่คิดนะเพราะว่าเหมือนพี่ๆเขาก็รวมเงินให้แล้วใช่ไหมคะก้อนหนึ่งแม้จะมาใหม่แต่น้องเนี่ยจับฉลากแรกของขวัญได้ซองเงินอีกก็บวกเข้าไปอีกนะคะบางคนเนี่ยก็บอกว่า จากใจเลยค่ะ ครั้งที่เคยเป็นน้องใหม่เนี่ย ตอนนั้นน่ะเขาบอกว่าเขาจับได้ทอง2บาท แต่ปรากฏว่าตอนนั้นสาขาย่อยลงมติให้จับใหม่ แล้วก็เคลียร์รางวัลให้จับแค่เหมือนให้คนเก่าๆอ่ะเหมือนทำงานยังไม่ถึงปีก็ไม่ให้นะคะ แต่สาขาใหญ่เนี่ยไม่ทราบ พอมาเจอคลิปนี้เนี่ยพี่ๆในทีมทุกคนแบบแคร์คุณที่สุดเลย ยินดีด้วยที่หาทีมเจอ คือบางทีอ่ะ มันบางทีเราเข้าไปอ่ะเราดวงดีอ่ะเราจับได้ แต่ปรากฏเขาไม่ให้เพราะทำงานไม่ถึงปีก็ตามเงื่อนไขของเขาใช่ไหมคะมันก็แอบเฟลเหมือนกันเนาะบางคนก็บอกว่าเป็นที่ทำงานที่ดีขอให้หัวหน้างานแล้วก็น้องๆทีมงานในแผนกเนี่ย รวมทั้งตัวน้องเองมีหน้าที่การงานที่เจริญก้าวหน้ามากๆยิ่งขึ้นนะมีชีวิตที่ดีกันทุกคนนะคะงานดีว่าหายากแล้วเพื่อนร่วมงานดีๆเนี่ยหายากกว่าน้องเนี่ยโชคดีแล้วที่เจอพี่ๆที่ดีถือว่าน่ารักมากๆค่ะขนาดเราทำงานตั้งแต่อายุ16เนี่ยยังไม่เคยเจอคนดีๆแบบนี้เลยหลายคนก็มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็รู้สึกว่าเห็นแล้วประทับใจเป็นปลื้มนะคะกับสิ่งที่เรียกว่าตัวน้องเองเนี่ยก็โชคดีที่เจอพี่ๆร่วมงานดีแล้วก็เจอคนที่เห็นอกเห็นใจกันก็ถือได้ว่าแบบเหมือนได้เจอคนดีๆแล้วเนาะคือกลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เห็นแล้วก็อดยิ้มไม่ได้จริงๆค่ะ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ